บอกว่าเอเจนต์ของเพียวเนี่ยคือมีเอเจนต์ที่เกาหลีติดต่อมานะครับ มีความสนใจว่าเอออยากไปคัดตัวดูไหมนะครับซึ่งเพียวเองก็ก็อยากไปนะครับเพราะว่าเพียวเองก็อยากจะไปเขาเรียกว่าเก็บประสบการณ์นะแล้วก็อยากจะไป ทดสอบฝีมือด้วยนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยเรื่องของการคัดเลือกก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาจะคัดกันที่เช็คแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปคัดที่โน่นก็ไม่รู้นะฮะ เอ่อจะมีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาแต่โควิดมันมันเกิดขึ้นก่อนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไป ไปคัดกันช่วงไหนหรือว่าคัดกันที่ไหนนะเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกไปว่า หนึ่งโควต้าเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคืออย่าง อย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนเขาก็เหมือนกันคือมีโควต้านักกีฬาต่างชาติเป็นแค่หนึ่งคนเหมือนกันแต่เมื่อสองฤดูกาลก่อนนะครับคือส่วนหนึ่งเขาก็ต้องการที่จะเปิดตลาดเอเชียนะครับเปิดตลาดอาเซียนทีมหญิงก็เพิ่มไปเลยนะครับเพิ่มโควต้านักกีฬาอาเซียนไปหนึ่งคน เท่ากับว่าหนึ่งทีมเนี่ยมีโควต้านักกีฬาต่างชาติสองคนคือหนึ่งต่างชาติหนึ่งอาเซียนนะครับ ส่วนผู้ชายก็คือมีหนึ่งต่างชาติหนึ่งเอเชียนะก็เพิ่มเข้ามามันก็จะสามารถที่จะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าลีกของคุณนะมันน่าสนใจมากขึ้นนะฮะทีมของคุณก็อาจจะมีแฟนคลับจากเอ่อ เอเชียจากอาเซียนไปเชียร์อย่างของเราเองเนี่ย ก่อนหน้านี้นะฮะเราก็มีนักกีฬาไทยไป เจ ที ก็คือน้องทิพย์นะแก้วกัลยานะฮะแล้วก็น้องบุ๋มบิ๋มที่ไป พี เอฟ ยู แล้วก็ปีที่แล้วก็เป็นน้องโมเมที่ไปอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คนไทย สนใจที่จะเชียร์ ลีกญี่ปุ่นหรือว่าทีมญี่ปุ่น พอสมควรเหมือนกันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคือเรื่องของวอลเลย์ลีกเนี่ยคนมันมันอินค่อนข้างน้อยนะฮะในบ้านเราก็อันนี้ก็อาจจะเข้าใจได้นะฮะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของตลาดมันก็ไปไกลมากขึ้นส่วนหนึ่งก็เรื่องได้ได้เรื่องของการถ่ายทอดสดนะแต่ในเมืองไทยก็ได้แค่ปีเดียวนะอีกปีหนึ่งนะนักกีฬาไทยเรามีสองคนก็จริงแต่ว่าการถ่ายทอดสดไม่มีก็หาดูลำบากกันนิดนึงนะส่วนหนึ่งเรื่องของเศรษฐกิจด้วยแหละผมว่าคือถ้าเรื่องของเศรษฐกิจดีกระแสการตอบรับจากแฟนคลับในเมืองไทยมันมีค่อนข้างดีการถ่ายทอดสดกลับมาในเมืองไทยมันก็มีโอกาสมากขึ้นแต่อย่างของเกาหลีเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าโอ้โหของเขาเนี่ยคือเท่าที่เช็คดูนะผมว่าลีกเกาหลีเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เอ่อ crazy พอสมควรนะถ้าไม่นับที่ฟิลิปปินส์นะคือแบบคือมันมันไปอีกระดับหนึ่งแล้วอะมันไปอีกระดับหนึ่งที่ว่าการจัดการแข่งขันมันมันน่าสนใจอะนะฮะทีมน้อยก็จริงนะทีมมีอยู่แค่หกทีมแต่ว่า หกทีมเนี่ยมันสามารถ แพ้ชนะกันได้หมดนะฮะมันสามารถที่จะเล่นแล้วแบบ ทีมเล็กชนะทีมใหญ่นะครับมีบางแมตช์นี่ที่ทีมอันดับหกชนะอันดับหนึ่งยังมีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลีกเกาหลีผมว่าเป็นลีกที่ที่ที่ดูสนุก ไม่ต่างจากลีกญี่ปุ่นเลยพอๆกันเลยสูสีกันเลยนะฮะอันนี้ถือว่าถ้าเกิดว่าเพียวได้ไปเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ ที่ดีมากๆเลยนะครับอืมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่า โควต้านักกีฬาต่างชาติของเกาหลีมันมีคนเดียวไงนะแต่เราก็ยื่นไว้ก่อนโอเคนะครับ อ่าได้ไม่ได้ค่อยว่ากันตอนนี้เนี่ยก็ ลองดูก่อนนะฮะส่วนจะได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยผมเชื่อเลยนะถ้าเกิดว่ามีข่าวแบบเนี้ยนะฮะมีข่าวแบบเนี้ย เพียว ถ้าสมมุติไม่ได้ที่เกาหลีผมเชื่อว่าอาจจะต้องมีไปลีกอื่นบ้างอะนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่แค่อยู่ที่เกาหลีนะลีกต่างประเทศเชื่อว่าหลังนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นยุคของ เจเนอเรชันใหม่ของนักกีฬาไทยและที่จะต้องไป ไปเปิดประสบการณ์นะครับไปเปิดเนตรที่ลีกต่างประเทศนะฮะก็ต้องก็ต้องลองดูอะนะฮะไปไปเก็บแมตช์เก็บประสบการณ์กันนะฮะเสริมกระดูกเสริมความแข็งแกร่งนะฮะ ก็อาจจะต้องมีเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่านะ ถ้าถ้าพูดถ้ามองในเรื่องของแง่ของ นักกีฬามองถึงเรื่องของวอลเลย์บอลอาชีพนะฮะวอลเลย์บอลลีกเนี่ย ไปต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่ได้สำคัญเลยนะฮะนอกจากเรื่องประสบการณ์ในเรื่องของเงินนะอยู่เมืองไทยโอเคผมว่ามันได้ไม่ไม่เท่าอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะอยู่เมืองไทยก็คือถ้าไม่ใช่นักกีฬาตัวท็อปอะ เงินมันก็ได้ไม่เยอะหรอกนะฮะถ้าไปต่างประเทศนี่ก็ถือว่ามูลค่าก็ของเรามันก็จะสูงมากขึ้นนะครับอาจจะลำบากนิดหน่อยการใช้ชีวิตนะฮะแต่ยุคสมัยนี้มันหาวิธีแก้เหงากันได้เยอะนะฮะถ้าเหงาก็โหลดแอป Tinder มาเล่นนะฮะสบายใจนะฮะอยู่ต่างประเทศก็ลองดูนะครับผมเชื่อว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่ดีนะฮะในการที่จะได้เห็นนักกีฬาไทยรุ่นหลังๆในไปเล่นต่างประเทศหลังจากที่ รุ่นพี่ๆนี่ก็ไปโอ้โหไปนู่นเลยไปยุโรปเลยนะครับไปบุกเบิกที่ทางยุโรปมานะครับหรือใน เอเชียก็มีทั้งฟิลิปปินส์มีอินโดนีเซียที่เราเคยไปเล่นนะครับก็อยากเห็นว่าอนาคตอยากเห็นรุ่นหลังๆนี่ไปเล่นบ้างนะครับ ก็จะได้ เอ่อเขาเรียกว่าลีกอาชีพบ้านเราก็จะได้เฟื่องฟูนะอย่างน้อยเนี่ย สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆในรุ่นหลังนะครับว่าเอ้ยเห็นพี่ๆไปเล่นแล้วนะ เออดีนะครับแต่ยิ่งอีกอย่างนึงที่ผมอยากให้ให้มีนะคืออยากให้เผยเรื่องของตัวเลขหน่อยนะ ว่าเฮ้ยมันไปมันได้เท่านี้นะมันได้เท่านั้นนะนะครับมันให้ทำให้คนมันเห็นทำให้คนอยากจะได้บ้างนะฮะ เอออันนี้ผมว่าน่าสนใจคืออาจจะไม่ได้แบบบอกแบบ สมมติซื้อไปร้อยหนึ่งก็บอกโอ้ยได้ไปร้อยหนึ่งอ่ะบอกสักเก้าสิบก็ได้บอกสักแปดสิบก็ได้อ่ะหายไปยี่สิบบาทอะไรเงี้ยนะครับอย่างน้อยมันกระตุ้นให้คนที่แบบเอ้ย เห็นคนรุ่นหลังเห็นแล้วว่าเออโอ้นี่ไปเล่นต่างประเทศนะหรือว่าเล่นในเมืองไทยนะเงินเดือนเนี่ยโอ้ผมเงินเดือนห้าหมื่นอย่างเงี้ยโอ้คนก็อยากจะหันมาเล่นวอลเลย์บอลนะมันก็จะเป็นเรื่องที่ที่ดี ที่ดีเลยนะฮะอย่างน้อยเอาเงินมาล่อไงนะ <laughs> ให้คนมีความอยากที่จะเล่นนิดนึงนะครับผม เอออันนี้ผมว่า รอรอติดตามดูแล้วกันนะครับส่วนถ้าพูดถึงเรื่องของ เกาหลีนะนะฮะ ลีกเกาหลีเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนิดนึงนะครับของคู่แฝดนะครับ อีดายองกับอีแจยองนะครับสองคู่แฝดของเกาหลีอ่าเขาก็จะได้เล่นร่วมกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเล่นร่วมกันหรือเปล่านะครับคือ เอ่อสโมสรฮึงกุกพิงสไปเดอร์เนี่ยในทีมของเกาหลีเนี่ยก็ได้คว้าตัว ดายองนะครับมือเซตฝาแฝด เข้ามาร่วมทีมนะฮะในฤดูกาลหน้านะฮะซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยฮึงกุกพิงสไปเดอร์นี่เขามีแจยองอยู่แล้วแจยองนี่คือ หัวเสานะผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้องนะฮะ ดายองนี่เป็นหัวเสา อาแจยองเป็นหัวเสาส่วนดายองเนี่ยเขาอยู่กับฮุนไดฮิลสเตรทนะฮะแล้วก็ เล่นให้กับทีมฮุนไดและเป็นตัวเซตแต่ในฤดูกาลหน้าเนี่ยฮึงกุกเขา ต่อสัญญากับแจยองแล้วก็ซื้อนะครับดายองเข้ามาร่วมทีมด้วยนะก็ทำให้คู่แฝดได้เล่นพร้อมกันในฤดูกาลหน้านะครับผม อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเนี่ย เขาบอกว่า ดายองเนี่ย เอ่อจะ รับเงินอยู่ที่ สี่ร้อยล้านวอนนะครับ ตีเป็นเงินไทยประมาณสิบล้านนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือสัญญาหนึ่งปีหรือเปล่านะฮะ ส่วนแจยองเนี่ยรับไปหกร้อยล้านวอนนะฮะหรือประมาณสิบหกล้านบาทเนี่ยนะฮะ รับสิบกว่าล้านน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้บ้าบอมากนะฮะคือ crazy crazy มากนะฮะ สิบล้านอ่ะต่อให้สองปีก็ยังถือว่าเยอะหรือต่อให้เป็นสามปีก็ถือว่าเยอะนะฮะ หนึ่งปีรับสิบล้านนะครับสองปีเอ่อรับถ้าสมมตินะวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสัญญามัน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 ยาวแค่ไหนนะฮะสองปี